รู้ทางกันดีอยู่แล้วนะครับเคยใช้บริการกันมา ขวากับขวานะครับโอเล่นี่จะได้เปรียบรูปร่างได้สูงได้ลอยนะครับ ปราบศึกนั้นก็อาวุธก็หนักแรงใช้ได้นะครับ ใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้ได้เลยแหละครับมวยคู่นี้ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับปราบศึกเคยชนะมาด้วย ไฟนี้ต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ เดินขยับเข้าไปปราบศึกนี่ก็มีเจาะยางโอเล่ก็เจาะคืนแล้วครับ ออกอาวุธนะถือว่าทันกันอยู่แล้วครับ
อ่ะ โอเล่เคยชนะมานะครับ วันนี้ก็ต่อให้ปอนด์หนึ่งครับดูครับ ให้แบบนี้ ปราบศึกจะล้างตาได้หรือไม่ได้แหละครับ ซ้ายคอยกระแทกเอาไว้ครับโอเล่ ยังไงก็ฉาบฉวยกว่าอยู่แล้วนะครับมุมแดงครับส่วนน้ำเงินลูกหนักลูกแรงครับ
ฝ่ายแดงก็อาวุธมวยก็ถือว่าครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับวงในนี่ก็แข็งแรงเหนียวแน่นเหมือนกันพูดแต่ว่าโตเร็วเหลือเกินนะครับโอเล่เนี่ยเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนี่ยังสามสิบกว่าโลนะเผลอแป๊บเดียวนี่ หลังจากโควิดมานี่โอ้โหพรวดขึ้นมาเลยนะครับโตขึ้นมา
หายไปกลับมาก็พรวดพลาดขึ้นมาเลยนะครับโอเล่รายนี้ครับ
ปราบศึกก็ยังไม่รีบร้อนนะครับค่อยๆขยับเข้าหานะครับ โอ้วันนี้ ไว้หนวดมาขู่เลยแล้วครับปราบศึก
เข้มเชียวแล้วครับเดี๋ยวดูครับ แม่ โอเล่กลัวหรือไม่กลัวครับ หรือว่าจะกระตุกหนวดเสือครับ ขวาไม่ถึงครับขยับไปครับแหม ยังไม่ได้เอาคืนเลยครับโอเล่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับยกของคู่สุดท้ายครับ นี่ครับ ซ้ายคอยค้ำไว้ครับหมัดของโอเล่แล้วขวาครับ โต้ขึ้นด้วยขวาขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เตะเจาะมาปราบศึก
ช่วงโค้งสุดท้ายยกแรกแล้วนะครับเริ่มจะเล่นกันหนักๆนะครับ ไม่สนขยับเข้าไปเจาะยางอีกแล้วนะครับโอ้โหปราบศึกนี่ พยักหน้าเลยนะครับบอกมาอีกอ่ะมาดูกัน ค่อยๆขยับเข้าหา พยายามจะเจาะยางคืนนะครับ โอเล่ก็ไม่ตกใจเลยครับรูปร่างได้เปรียบด้วยนะครับมีลูกถีบที่คอยทำลายจังหวะเอาไว้ ซ้าย โค้งสุดท้ายแล้วขวาโต้คืนนะครับโอ้เกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้เลยครับพักกันสักครู่เดี๋ยว พยัพคำพันธ์นะครับ หลังตากันอีกครั้งนะครับ โอเล่เคยชนะคะแนนมาครั้งหนึ่งเอาเริ่มจะขยับเข้าหา ดูนะครับมีลูกถีบนำไปก่อนด้วยวงในก็ถือว่าเหนียวนึบเลยครับโอเล่ ปราบศึกนั้นประเภทเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับในก็มีไล่แขนแล้วก็สู้ด้วยนะครับวงในวันนี้มาดูกันนะครับโอ้ไว้หนวดนี่ดู จะข่มเลยหรือเปล่านะครับเข้มเลยครับ
ซ้ายหน้าพยายามรบกวนอยู่เรื่อยนะครับหมัดของปราบศึกครับ แหมจะเตะลูกนี้ครับพูดวาดไปหน่อยครับ จังหวะมันคล่อมพอดีด้วยครับปราบศึกครับโอเล่ถีบซ้ายไว้ก่อนครับซ้ายคอยถีบคอยรบกวนสมาธิเอาไว้ หมัดซ้ายก็คอยกระแทกเอาไว้ครับ ปราบศึกก็มีซ้ายหน้านะครับคอยออกครับ ในครับตีไปที โอเล่ตีคืนหรือเปล่าครับปราบศึกขวางหน้าป้ายหน้าป้ายหน้าเอาไว้
โอ้
โอเล่ก็ยังใจเย็นครับ
ดูว่าโอเล่นั้นพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในนะครับปราบศึกดูยังชกสบายสบายนะครับมีลูกขวางสู้นะครับ โอ้แต่ว่าจังหวะนี้นี่ ทางซ้ายนะครับตีนหน้าของโอเล่เนี่ยออกได้แรงครับ โอ้ปราบศึกก็เริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนกันมีเจาะยางนะครับแล้วก็ต่อยหมัดแต่ว่าเต้นกันเยอะไปหน่อยนะครับ กรรมการบอกเอา ต้องออกอาวุธกันให้มากกว่านี้นะครับยกที่สองแล้วครับ
ถีบไว้ครับ โอเล่ ปราบศึกจะเตะโอเล่ก็ถีบอีกครับ ออกหน่อยครับนี่ต่างคนต่างหันแหมใจตรงกันซะอย่างนั้นครับ เดี๋ยวดูครับ เคยแพ้มาวันนี้ได้หนึ่งปอนด์ล้างตาได้ไม่ได้ครับปราบศึก จะเตะก็โดนถีบทำลายจังหวะสกัดเอาไว้อีกครับ
ก็ดูว่าจะ มั่นใจหรือเปล่านะครับปราบศึกนี่ไม่มีตกใจเลยนะครับค่อยๆขยับเข้าไปมีเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัด โอเล่ไม่ปะทะด้วยนะครับมีลูกถีบ คอยสกัดเอาไว้ก่อนเกมคู่นี้นะครับเชื่อว่าตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปน่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวทั้งคู่แล้วครับ
อย่าหลุดอย่าหลวมอย่างเดียวครับโอเล่แกรอที่จะทำโทษอยู่แล้วครับ ซ้ายหน้าคอยกระแทกเอาไว้ครับปราบศึกขยับเข้าไปโอเล่ถีบเตะเจาะล่างมาเอาหมัดไม่โดนครับ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนหมุนไว้หน่อยครับหมุนไว้หน่อยครับ <laughs> อยู่ในเหลี่ยมที่เสียเปรียบแล้วครับแม่แขนไปเชิดอยู่ข้างนึงครับปราบศึก
โอ้โหเรียกว่าล็อกลูกนี้นี่ล็อกโชว์เลยนะครับล็อกแล้วก็หมุนไปรอบเวทีนะครับ แต่ว่ายังตีไม่ได้นะครับมาดูนะครับชักจะโมโหเหมือนกันแล้วนะครับปราบศึกไม่สน เจาะยางเจาะยางอีกแล้วโอเล่ก็มีแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้เกมการชกน่าจะเบียดกันเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่สองครับ
นี่ครับแม่ล่างแค่หลอกครับแล้วเตะขึ้นบนปราบศึกจะเทเขาแต่ว่า ก็ยังไม่ล้ม อ่ายกสามครับ เกมเปิดขึ้นตามลำดับครับ น้ำโหต้องมาแล้วนะครับยกนี้ครับ ปราบศึกพยายามเนี่ยเดินเปิดเกมชวนทะเลาะโหมบุกหนักกว่าเดิมครับ อ้าวในเสียบมาอีกคนนึงก็ศอกครับ คอยงัดเอาไว้ครับเดินเข้ามาโดนถีบสกัดนี่ครับโดนซ้ายเตะขวาไปโดนเตะขวาขึ้นมาครับ เห็นคอแล้วล็อกไว้ก่อนครับ เห็นคอแล้วล็อกเอาไว้ก่อนครับโอเล่คว้ามาอย่างกระหนวดปลาหมึกครับ
เริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับปราบศึกออกมาเตะขวาต่อยหมัด เอา โอเล่ก็มีแข้งขวานะครับคอยสกัดเอาไว้แต่ว่าปราบศึกนี่ดูว่ายิ่งโดนก็ยิ่งเดินแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เครื่องเริ่มติดนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในโอเล่ก็จับได้ดีนะครับโอ้ปราบศึกก็มีลูกกำแพงหน้าตั้งยกเอาไว้ครับ
หนักๆพยายามลุยครับเดี๋ยวดูครับ เจาะเกมรับของโอเล่ได้หรือเปล่านะครับปราบศึกเตะขวาเข้าไป หนักๆครับหนักๆครับแหมแต่ตัวเองเจอมาก่อนครับเจอแข้งขวาของโอเล่ปราบศึกเจอแข้งอีกแล้ว วงในครับประกบติดแหม จะทำเขาครับแต่ยังไม่ถนัดนะครับเกมวงในของปราบศึก เตะขวาไป โอเล่ซ้ายหน้าครับคอยกระแทกแล้วนี่ครับโอ้โหแข้งขวาครับ แกลากมาเตะเห็นเห็นเลยครับในล็อกได้ขึ้นคอได้เด้งครับ ปราบศึกก็ตั้งครับ พยายามจะขวางเอาไว้ครับ
โอ้ดูจังหวะการจับของโอเล่นี่เวลาจับจับน่ากลัวเลยนะครับ แต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับปราบศึกต้องเดินขยับเข้าไปแข้งขวาโอ้เสียงเชียร์ ดังเหลือเกินนะครับปราบศึกนี่เวลาออกแข้งออกอาวุธได้นะครับ โอเล่ก็มีโต้คืนตลอดครับ
ลุยต่อครับเกมกดดันของปราบศึกครับ เสียบเข้าไป พยายามเนี่ยครับ ไล่แขนขึ้นคออยู่บนให้ได้ครับ แข้งขวาปราบศึก แข้งขวาอ้าวฟ้าประจักษ์ก็โต้คืนทันทีทันควันนะครับ เตะขวาครับปราบศึกฟ้าประจักษ์ก็เตะขวาคืนครับ ปราบศึกกับโอเล่ครับขออภัยครับโอเล่นะครับโอเล่ครับ ไม่เป็นละเมอถึงใครอยู่ไม่ทราบครับ โอเล่ มุมแดงฟ้าประจักษ์น้ำเอ้ยโอ้โหปราบศึกน้ำเงินครับขวางเอาไว้ครับ โอเล่ขวางเอาไว้ครับ หนักลูกแรงเดินประเคนต่อเตะเข้าไปครับเสียงดังฟังชัด
ดูว่าโอเล่จะไปตั้งรับไม่ได้นะครับต้องขยันมากกว่านี้แล้วนะครับยกที่ผ่านมาโอ้โหปราบศึกนั้นเดินออกแข้งขวาได้สวยๆมาดูจังหวะการจับในเอาเบียดเข้าไปโอ้โหดูนะครับ ดูว่าจะแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ พยายามจะเบียดจะหักไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับ ดูว่าจะได้ใจแล้วนะครับปราบศึกตอนนี้เดินเร็วเอาเบียดเข้าไปวงในก็จะพยายามขวางแล้วก็ตีนะครับแต่ว่าโอเล่ก็ตีคืนเหมือนกันวงในนี่ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับไม่มีใครได้เปรียบกันชัดเจนเลยครับ มาดูกันที่วงนอกนะครับขยับเข้าไปโอ้โหขวาดอกนี้ของโอเล่ก็โต้คืนมาได้สวยแล้วครับ
ซ้ายครับเอาโอ้หมัดขวาของปราบศึกครับโอเล่จับใน รัดใต้ปีกล็อกสะพายแล่นต่างคนต่างไม่ยอมครับกรรมการ ดึงออกมาครับเริ่มใหม่ ขยับเข้าไปครับปราบศึกขวาเตะเข้าไปติดบัง โอเล่แยบซ้ายแล้วตีขวาติดบังเหมือนกันบังลีทำไมเตะไม่เข้าบังลี
ดูว่าจะมั่นใจนะครับไปถอยเตะแล้วครับถ้าเดินเตะนี้ได้ลุ้นเลยนะครับเพราะว่าชิงเดินด้วยปราบศึกโอเล่เอามาชกในเกมตั้งรับโอ้สายดอกนี้สวยนะครับตีนซ้ายหน้าก็แม่นโอ้เตะซ้ายแทงซ้าย ปราบศึกก็เบียดเข้าไปต่อยหมัดแล้วมีศอกด้วยมาดูกันที่วงในดูความแข็งแรงนะครับใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้เลยนะครับมวยคู่นี้
ดูครับสภาพจิตใจถือว่าผ่านแต่ว่าสภาพร่างกายเดี๋ยวดูครับ ยกนี้ยกที่สี่ต่างคนต่างแสดงเห็นว่าพละกำลังยังดีอยู่ครับหนักๆแรงๆคนละทีแลกกันดูครับ โดนต่อโดนเจ็บต่อเจ็บยังอยู่ได้ครับ
เสียงเชียร์น้ำเงินดังเหลือเกินครับแม่อ้าวโอเล่โอเล่ตีไม่ตีตีไม่ตีครับเอาตีขวาคืนไปครับ
สนุกนะครับแบบนี้นี่สถานการณ์น่า จะถึงชิงดำแน่เลยครับเพราะว่าเบียดเข้าหาเกมการชกนี่ไม่แพ้โอ้ยโดนศอกเข้าไป
โอ้ย จูบศอกโอเล่
โอ้โหเอาแล้วก็จะปั้มในตีด้วยไหนก็มีสู้นะครับโอเล่ก็พยายามจะเด้งตีเหมือนกันโอ้เกมการชก เบียดกันสนุกจริงๆแล้วครับคู่นี้
อ่ะ เอาครับลุยต่อเข้าไปครับโอเล่ล็อกได้แล้วไอเด้งเข้าไปแต่ว่าพยายามจะบล็อกจะกันครับทางด้านของปราบศึกครับ ทางมุมของน้ำเงินนี่พี่ไก่สิงห์พลบอกว่าปราบศึกเดินเข้ามาเดินเข้ามาแล้วแข้งขวาใส่เข้าไป
นี่ครับแข้งขวาครับเออเสียบเสียบขวาคืนครับแทงซ้าย
ต
ตีขวาไปครับ
ี
โอเล
โอ้โห
่ เอาปราบศึกขยับขยับเตะขวาไม่โดนเออเจอขวาของโอเล่
เอา ปังโอ้เดี๋ยวโอ้ใจเย็น้ใจเย็น
อ้าวโอ ยกำลังเข้าได้เข้าเข็ม
พัก ศึกเพชรยินดีครับยี่สิบสองมิถุนายนเอา ปักหลักกลางเวทีทีต่อทีอยู่ไหนครับปราบศึกแข้งขวา โอเล่แข้งไหนขยับถีบไปก่อนปราบศึกช่วงท้องไม่ถึงครับมาโดนคีบคอแล้ว คีบคอแล้วเสียบยัดมา ไม่แรงไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ทรงมันสวยดีเหลือเกิน
จังหวะหักคอมาด้วยครับแข้งขวาของปราบศึกครับ โอเล่รอถอยดักจังหวะตั้งรับเอาไว้ครับปราบศึกประเคนลูกหนักๆเตะขวาเข้าไปโอเล่เตะซ้ายไม่โดน
ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับหลุดหลวมไม่ได้นะครับตัวอย่างมีให้เห็นมาแล้วนะครับ
อ้าว
ในคู่ที่สองนะครับโอ้โหตวัดก้านคอทีเดียว เรียบร้อยนะครับหล่นให้กรรมการนับแล้วก็ชนะไปเลยนะครับมาดูยกนี้นี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับพยายามจะเบียดเอาเริ่มจะต่อยหมัดออกแข้งปล้ำตีเรียกเสียงเชียร์ได้ลั่นสนามเหมือนกันครับ
พลิกเกมแล้วหรือเปล่าครับลูกหนักของ ปราบศึกเตะขวา เข้าไปอีกครับเข้าไปอีกครับ ทีเดียวหายจอมไม่ได้ครับ หนึ่ง สอง สามมาหรือเปล่าหนึ่ง สอง สามครับเล็งแล้วเตะขวาไปครับแหมยังไม่เต็มแข้งครับแล้วก็เจอโต้คืนมาครับช้าไปหรือเปล่าแล้วครับปราบศึก
ดูครับ ก๊อกสุดท้ายมาไหม ปราบศึกครับรุ่นพี่บ้านเดียวกันครับใครแพ้ชนะไม่รู้ครับชัยชนะคู่นี้อยู่อุบลราชธานีครับ
ครับผมอุบลอีกแล้ว
อุบลอีกแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ที่อุบลปุ๊บของดีเมืองอุบลปุ๊บฟ้ามาจากหล่นปั๊บเลยบางลี
เออโดนก้านคอไปเลยครับ อ่ะ ลุยต่อครับยกห้าครับอย่าเพิ่งละความพยายามอย่างเดียวเลยครับ ปราบศึก แหมวันนี้เสียงเชียร์นี่มาเฮมาดังด้วยเลยครับที่มุมน้ำเงินครับ ทีนี้กลายเป็นช้ากลายเป็นแหม เข้าไปก็ไม่ถึงครับ ล็อกไว้แน่นเลยครับโอโอเล่ครับ
แบบนี้นี่ไม่ไม่ต้องบอกว่าปิดกล่องครับเขาเรียกปิดองค์แล้วคุณเอก เออเดี๋ยวดูได้ไม่ได้ยังพยายามอยู่แม่โดนหักลูกนี้ครับ
<laughs> เออ อ่ะ เวลายังมีครับดูยานิสเป็นตัวอย่างครับ
อ่าสามสิบวิเวลาประมาณนี้เลย
เวลายังมีนะครับ <laughs> ยานิสทำให้เห็นมาแล้วนะ
ประมาณนี้เลย เออประมาณนี้เลย เออแต่ว่าโอกาสก็แหมไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเหมือนกันนะ
ครับผม
อ่าสุดท้ายอยู่ที่ว่าใครมีความพยายามมากกว่าใครมีความอดทนมากกว่านะครับอ่ะ
เออ
ในเมื่อยังสู้ครับเชื่อแล้วกันว่าทุกคนต้องได้รับมันครับชัยชนะ
แต่ว่าโอเล่เองก็แหมไม่ไม่เปิดช่องไฟเลยครับถีบไว้ก่อนครับ ถีบไว้ก่อนครับโอเล่เนี่ยครับ โอ้แล้วแหมคุกเข่าลง ไหว้ขอโทษขอโพย เพื่อนร่วมอาชีพเลยแหละครับ ท้ายสุดเป็นมุมแดงนะครับ มวยของพ่ออึ่งอุบลนะครับโอเล่เอาชนะคะแนนปราบศึกย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งสรุปว่าหนึ่งปอนด์ไม่